สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ ส่งงานครับ เราอยู่กับ Isuzu D-Max นะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดครับ เป็นลูกแก้วนะครับ ไอ้มัน แอล อี ดี Hella นะครับ ก็พร้อมชุด Daylight นะครับ แล้วก็วงแหวน BM Style ครับ แล้วก็ DVI นะครับ หาสตาร์ทรถนะครับ พอสตาร์ทรถนะครับ Daylight ก็จะ ติดนะครับ ไฟหรี่นะครับ นี่ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ DVI นะครับ ไฟเลี้ยวครับ นี่ไฟเลี้ยวจะเป็นสเต็ปวิ่งครับ เดี๋ยวเราพามาชมแสงหน้าตัวรถนะครับ สูงครับ แก้วจากทางร้านนะครับ สูงต่ำหนึ่งตัวครับ ดูผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ แสงนอกตัวรถและในตัวรถแทบไม่แตกต่างกันครับ ทางร้านมีห้องซักไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ